สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่ 22 กุมภาพันธ์ 2566 ราคาทองคำสปอตเมื่อวานเคลื่อนไหวในกรอบ 1,830 ถึง 1,844 ดอลลาร์ ปิดตลาดลดลงไป 6 ดอลลาร์ ปิดที่ 1,834 ดอลลาร์ ปัจจัยกดดันราคาทองคำมาจากเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้น bond yield อเมริกาที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น ซึ่งก็เป็นผลจากที่สหรัฐประกาศตัวเลขดัชนี PMI ภาคบริการแล้วก็ภาคการผลิตเดือนกุมภาพันธ์ออกมาสูงกว่าที่คาดการไว้ โดยภาคการบริการเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 50.5 มากกว่าที่คาดการว่าจะออกมา 47.3 ภาคการผลิตเพิ่มขึ้นเป็น 47.8 มากกว่าที่ตลาดคาดการว่าจะออกมา 47.2 ค่ะ ส่วนกองทุน SPDR Gold Trust นิ่งๆ ถือครองทองเท่าเดิม โดยตอนนี้ก็ถืออยู่ 919.92 ตันค่ะ สำหรับประเด็นที่ต้องติดตามในวันนี้นะคะ คืนนี้ตี 2จะมีการเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดครั้งล่าสุดวันที่ 31 มกราคมถึง 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งการประชุมครั้งนั้นเฟดตัดสินใจชะลอการขึ้นดอกเบี้ยโดยขึ้นดอกเบี้ยเพียง 0.25% สำหรับการเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดก็ทำให้เราทราบรายละเอียดมุมมองของเจ้าหน้าที่เฟดเกี่ยวกับแนวโน้มนโยบายอัตราดอกเบี้ยในอนาคตนะคะ ซึ่งณตอนนี้ตลาดอาจจะกังวลว่าในเมื่อตัวเลขการจ้างงานออกมาแข็งแกร่ง อัตราเงินเฟ้อก็สูงกว่าที่คาดการไว้เนี่ยนะคะอาจจะทำให้เฟดตัดสินใจเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่าแต่ว่าการเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดนะคะก็ถือว่าเป็นการประชุมก่อนที่จะเห็นตัวเลขทั้ง2อันนี้นะคะก็อาจจะทำให้คิดว่า นะคะเจ้าหน้าที่เฟดก็อาจจะให้มุมมองที่ ชะลอการขึ้นดอกเบี้ยอยู่นะคะตรงนี้ก็มีลุ้นว่าทองอาจจะฟื้นตัวขึ้นแต่ว่าการฟื้นตัวอาจจะมีกรอบที่จำกัด แนวโน้มราคาทองคำสปอตให้กรอบการเคลื่อนไหว 1,830 ถึง 1,850 ดอลลาร์ค่ะ แนวรับ 1,830 ดอลลาร์ แล้วก็ 1,818 ดอลลาร์ แนวต้าน 1,850 ดอลลาร์ แล้วก็ 1,860 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนราคาทองแท่งในประเทศ เมื่อวานเปลี่ยนแปลง 2 ครั้ง ขายออกช่วงเย็น 30,000 บาทถ้วน เพิ่มขึ้น 50 บาท แนวรับ 29,900 บาท 29,800 บาท แนวต้าน 30,150 บาท แล้วก็ 30,250 บาทค่ะ กลยุทธ์การลงทุนแนะนำเข้าซื้อเก็งกำไรได้สำหรับการลงทุนใน Gold Futures นะคะซึ่งจุดที่ให้เข้าซื้อเก็งกำไร 1,830 ดอลลาร์ จุดขายตัดขาดทุน 1,818 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนการลงทุนในทองแท่งแนะนำค่อยๆทยอยสะสมนะคะ 1,818 ถึง 1,830 ดอลลาร์ เข้าซื้อสะสมบางส่วนก่อน ส่วนเงินบาทเมื่อวานทิศทางอ่อนค่าลงถึง 30 สตางค์ปิดที่ 34 บาท 57 สตางค์ ทิศทางเงินบาทแนวโน้มมองว่าน่าจะอ่อนค่าลงต่อนะคะจาก 2 ปัจจัยเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นปัจจัยที่ 2 ก็เม็ดเงินจากต่างประเทศไหลออกจากตลาดหุ้นไทยนะคะช่วงนี้ก็ net sell ค่อนข้างจะมีนัยสำคัญพอสมควร แนวรับ 34 บาท 20 สตางค์แล้วก็แนวต้าน 34 บาท 80 สตางค์นะผ่านขึ้นไปได้ 35 บาทถ้วนค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ